ผมเชื่อว่าจุดประสงค์เริ่มต้นของผู้เล่น Nox ทุกคน คือการเป็นผู้เล่นแนวหน้าที่สุดที่คล่องแคล่วและใจเย็นที่สุดในทีม เมื่อกี้ผมเห็นเกียร์ของ Nox ฝั่งตรงข้ามคือวูแทง เกียร์ของเพื่อนร่วมทีมของเขาคงไม่แย่ไปกว่านี้ เรามาเติมสถานะให้เต็มก่อน แม้ว่าเราจะพลาดไปเมื่อครู่ แต่สถานการณ์การยึดครองแนวหน้ายังไม่ถูกทำลาย มาเลย ผู้เล่นแนวหน้าทุกท่านที่อยู่หน้าจอ สถานการณ์นี้ฝากไว้ที่คุณแล้ว ยังมีเสียงฝีเท้าอยู่ข้างหน้า ระดับ 2 เปลี่ยนเป็นระยะประชิด ไม่เป็นไรถ้าพลาด เราเกิดใหม่แล้ว ครั้งนี้เราจะเป็นผู้ที่สามารถสู้1ต่อ3ได้ ศัตรูตรงหน้าก็ไม่มีอะไรให้น่ากลัว เจ้าพวกเด็กน้อยราชาของพวกเจ้ากลับมาแล้ว แมนเดลบริกขึ้นมาบนหน้าแล้ว นี่เป็นโอกาสที่ดี เราต้องใช้แมนเดลบริกกวาดล้างอาคาร ไม่เป็นไรถ้าแมนเดลบริกถูกยึดไป เรากลับไปที่ลานซีเมนต์แล้วลงไปข้างล่าง แต่ในลานซีเมนต์ก็มีคนอยู่ ไม่มีทางถอยแล้ว สู้ไปเลย ใช้ปืนเพื่อทำให้คู่ต่อสู้ประมาท นี่ไม่ใช่ปัญหาเรื่องฝีมือปืนของคุณ แม้แต่นักกีฬา มืออาชีพ พวกเขาก็ยังใช้กลอุบายเพื่อหลอกหลอกคู่ต่อสู้เป็นครั้งคราว ยิงไปครั้งเดียว เพื่อให้คู่ต่อสู้ประมาทมากขึ้น แล้วค่อยจัดการ ตอนนี้ศัตรูเหลือแค่คนเดียว จำไว้ว่าเรา1ต่อ1มันก็เหมือน9ต่อ1อย่ากลัว ดีวูฟมาแล้ว ในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้ ต้องรู้จักกระโดด เราเจอศัตรูก่อน แฮกคลออยู่หลังกำแพงข้างหน้า เรามาใช้ skill Thunderstorm ก่อน แต่เพราะเราใช้ skill Ultimate ตอนนี้เขาไม่กล้าโผล่มาเลย การจะคุมโซนตรงนี้ก็ไม่ใช่วิธีที่ดี เราย้ายไปคุมโซนด้านข้างแทน สังเกตแผนที่มุมซ้ายบน แมนเดลบริกมาถึงหน้าประตูทางเข้าลานซีเมนต์แล้ว ในขณะที่ผมยังคงคุมเชิงอยู่ในค่ายทหาร ไม่ทันสังเกต จนกระทั่งผมได้ยินเสียงฝีเท้ามาจากทางนี้ ผมถึงได้ตระหนักถึงความร้ายแรงของสถานการณ์ เรามาทำเสียงฝีเท้าปลอม เป็นทหารชั้นผู้น้อยก่อน แล้วค่อยโจมตีพวกเขาแบบไม่ทันตั้งตัว เมื่อเห็นไวรอนครั้งแรก สถานการณ์ยิ่งแย่ลง กระโดดลงไปเก็บเลือด เพื่อป้องกันไม่ให้เขาทำ damage ได้ กระโดดไปเลย จำไว้ว่าต้องใจเย็น ไม่มีเวลาตั้งตัว สู้ไปเลย ทีมแรกยังต้องเสียเลือด อย่าประมาท รีบเติมกระสุน แต่ไม่มีเสียงฝีเท้าในระยะใกล้ แสดงว่าเขาอาจจะมาช่วยคน เราต้องคาดการณ์สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด คือการต้องกลับมาสู้1ต่อ3อีกครั้ง ตำแหน่งนี้ไม่ไหวแน่ เราไปที่จุดสูงสุดเลย สู้จากที่สูงกว่า ขึ้นมาชั้น2แล้ว เราค่อยๆสังเกตการณ์ก่อน ดีวูฟถูกชุบขึ้นมาเลือดเต็ม 80 หน่วย เรายิงไป 2 นัด การจัดตำแหน่งนี้อันตรายมาก ในขณะที่ดีวูฟถูกล้มอีกครั้ง ผมก็ตระหนักได้ทันทีว่าท็อกซิกอยู่ไหน เขาไม่ได้อยู่กับดีวูฟเขาจะอยู่ที่ไหนกำลังเข้ามา ถ้าเขาอยู่ที่บันได ตำแหน่งของผมก็ปลอดภัยมาก เราวนไปตรงกลาง แต่เขาไม่สามารถเห็นเพื่อนร่วมทีมได้ อาจจะกำลังรอดีวูฟถูกชุบ เลือกที่จะใช้เสียงฝีเท้าเข้าหาผม เขาต้องการใช้ skill Blitz โจมตีผม แต่เขาหลงลืมไปว่า Nox ที่หัวมุมด้านขวา คือ Nox ที่แท้จริง เขา Blitz มาถึงนี่แล้ว 1ต่อ 7 มันง่ายแค่นี้เอง ทุกครั้งที่คุณเสียเปรียบ แล้วต้องการจะเข้าไปในอาคาร อย่ารีบเข้าไป รออยู่หน้าประตูสักครู่ ถ้าสู้ตรงนี้ไม่ไหว เรายังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนจุดแล้วคุมเชิง แต่ถ้าอยู่ในอาคาร ถูก3คนบุกเข้ามา ก็หมดหนทางจริงๆ ถ้าล้มลงไป ศัตรูเหลืออีก2คน เกมนี้การบุกพร้อมกัน2ทางไม่ไหวแน่ เราต้องเปลี่ยนจุดแล้วคุมเชิง ดีวูฟมาแล้ว ท็อกซิก1คน ไวรอนอีก1คน พวกเขาพยายามเข้ามา พวกเขา2คนกำลังพยายามล้อมผม แต่ผมไม่มีเสียงฝีเท้า ผมอยากจะบุกไปทางไหน พวกเขาก็ไม่รู้ เรามาที่ถนนคู่ก่อน ดูระยะใกล้ ทิ้งระเบิดเพื่อบดบังวิสัยทัศน์ของศัตรู แล้วกระโดดไปอย่างเงียบๆ ตรงไปทางขวา พร้อมเติมเลือด แล้วก็กระโดดไปทางซ้ายอย่างเงียบๆ จัดการเลย ถ้าชอบไล่จับ ดีวูฟมาแล้ว จำไว้ยิ่งศัตรูบุกเข้ามาเร็วเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีจังหวะในการจัดการมากเท่านั้น ถ้าคุณเหมือนผม เจอ Stinger ที่ชอบใช้ skill Stinger ก็ยิ่งดี ที่นี่จะกลายเป็นสนามรบของคุณ เมาส์คงจะลอยไปแล้วใช่ไหมพวก นี่คือ Nox 1 นาทีหลังเริ่มเกม ล็อกเป้าหมายทันที เสียงปืนจากอาคารทิศตะวันออก เสียงฝีเท้าของทหารชั้นผู้น้อย กลบการมีอยู่ของผม แต่เป้าหมายที่แท้จริงของผม คือคุณนั่นแหละ ดีวูฟมาแล้ว ศัตรูอยู่มุมฉาก เราทิ้งระเบิดเพื่อทำลายการคุมเชิง เสริมการคุมเชิงด้วยหมัดด่วน คุมเชิงเพื่อควบคุมเส้นทาง พวกเขาสองคนโดนระเบิด ตื่นตระหนกมาก เราตัดสินใจอ้อมไปด้านหลัง ปิดทางหนีของพวกเขา กระโดดออกไปเลย พวกเขากระโดดลงบันไดไปหมดแล้ว แล้วตอนนี้จะสู้ยังไง ผมจะสอนคุณสิ่งที่เดียวที่พวกเขาทำได้ตอนนี้ เพื่อให้ตัวเองปลอดภัย คือการเล็งที่ปากทางเข้า เพื่อความแน่ใจ ผมจะยิงอีกสองนัดเพื่อดึงความสนใจของพวกเขา แล้วก็ให้พวกเขาเจอการโจมตีด้วยระเบิดและแฟลชแบง แม้จะพลาดการยิงไปบ้าง กระสุนก็ยังนำมาซึ่งความกล้าหาญคือศรัทธาของผม นั่งลง Nox 1 ต่อ 3 หลังจากจัดการคนแรกได้แล้ว จะรู้สึกดีแค่ไหน เมื่อศัตรูคนแรกถูกล้ม ไม่มีตำแหน่งที่ปลอดภัย พวกเขาต้องเลือกที่จะคุมเชิงและชุบ นี่มันเหมือนกับการโยนเหรียญ แต่ในมือของผม ถ้าคุณโยนผิดคุณก็จะตาย แม้ว่าคุณจะโชคดีมาก แล้วโยนถูก ก็ไม่เป็นไร อย่าลืมสิว่า การ 1v1 ของเรา คือ 9 ต่อ 1 ฟังข้อมูลให้ดี คนหนึ่งกำลังชุบ อีกคนกำลังจัดห้องอาหาร เฮ พวกเขายังฆ่าใครอีกคนได้ ขอบคุณ Delta Force ตอนนี้เราก็เดินไปอย่างเงียบๆ เพื่อเปิดการมองเห็นของพวกเขา พวกเขาตอบสนองแล้ว ระเบิดและแฟลชแบง ไม่คิดว่าจะหมอบ หลบการโยน เหรียญ Nox สู้ไปเลย หลบการโยน เหรียญ Nox สู้ไปเลย สู้จนกว่าจะเป็นเทพแห่งการสู้